เขาไม่ได้ให้ความหวัง มีแต่เราแหละที่คาดหวังไปเอง กอดตัวเองให้เป็น เพราะมันจำเป็น เวลาไม่เหลือใคร ถึงคุณไม่บอก มันก็ดูออกว่าคุณไม่ต้องการ แสนดีไปทำไม เขาเลือกคนที่ถูกใจ ไม่ใช่คนดี จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นอกหักเศร้าๆเหงาๆกับความรักที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อความดีๆวลีเด็ดๆอะไร